ถือว่าข่าวดี อ่าสิปลุกอยู่หน้าหรืออยู่เฮือน
อยู่นาอยู่เรือนที่ดินบ่อนพู้นแคมทางพู้นน่ะ
อืม เดี๋ยวสิปลุกเดือนนี้บ่
ยังบ่รู้
เอ่อ
งบยังบ่ทันได้มี
เพราะว่าหากแต่ว่าเสาน่ะมาแล้ว
โดยเก้าเก้าต้น แล้วก็มีบล็อกห้าร้อยก้อน
อืม โอ้ เนาะเปิดภาพมามื้อนี้พี่น้อง เอิ้นกะกับทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคน บ่ว่าสิเป็นทางภายในหรือว่าต่างประเทศเนาะกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสแกบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยโดยพ่อๆกันมื้อนี้เนาะ กะอยู่ บ้านน้องน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะมาหาน้องน้อยแล้วมื้อนี้ก็บ่ได้มาหาเพิ่นก็โดนสมควรทุกคนเลย โดยเพราะว่าบ่มีเวลาเวลาสิได้มานะเนาะมื้อนี้ก็เลยอ่า ได้แวะเข้ามาหาทางน้องเพิ่นมามื้อนี้ก็แตกต่างพี่น้องเอ้ย อ่า ก็สวนผักสวนหญ้าเพิ่นก็อ้อมแล้วบ่ได้เนาะอ่าจังใดก็ฝากหน่อยเด้อฝากเป็นกำลังใจให้สาวแก้วแน่เนาะโดยการก็เลยก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมเนาะแต่ต้นจนจบไปกับบ่คำโฆษณาเอาเป็นจังใดก็ไปโอ้ไปล้มไปพูดไปคุยกับน้องน้อยเด้อพี่น้องเอ้ยโดย ป้าพี่น้องเนาะมาบัดนี้ เพิ่นขังเบิดบัดนี้พุ เพิ่นปลูกผักปลูกหญ้า ปลูกผักพุ เออ อ่าเนาะอ้อมเบิดเรียบร้อย เนาะเข้าไปหาเพิ่นก่อน <coughs> ไปเนาะมันนี่ก็กะแลลมๆเลยทุกคนนี่เนาะ อ้าเด้อ ได้ยินแต่ว่าซื้อซื้อเพิ่นสิซื้อสั่งเด้บัดนี้ ป้ามันยังคือมานอนอู่คือโสดบัดนี้ อ้าเด้อ มานอนแต่คืนนี่จักนี่ มาเผาแต่เลิกแต่ดื่นนี่ดินี่เนาะ
แม่นนะ
เลย
สบายดีเด้อ
พากันนอนอยู่อู่ สบาย เอ้าสบายดีน้องน้อยมา
โดย
มาวันนี้เปลี่ยนแปลงเบิดเนาะ
บ่ได้เปลี่ยน
<laughs> บ่มาวันนี้ต่างนะเห็นมีห้องน้ำห้องหยัง
โดย
แล้วละบ่แล้วเบิดละบ่
แล้วแล้ว
อืม แล้วเรียบร้อยป้าพาเอ้ยไปเบิ่งนี่ ป้าเต้าพี่น้อยมา หาน้องน้อยก็บ่ได้มาหาแต่โดน อ้าวสบายดีเด้อแม่เด้อ มายังเฮ็ดยังน่ะ
จีป่านะลูก
โอ้จี้เอา
จีให้หมาอะไร
เออ
จีจะ
ปลามาแต่ใช่นี่
ป่าลูกแหละลูกงอมมาในน้ำ
อืม จีให้มาหน่อย อ้าแหลมห้องน้ำบ่ได้มาหาน้องน้อยแต่โดนมานี่ เปลี่ยนไปเบิดมันหยังกันเนาะ
เลย
ถือว่าห้องน้ำก็ได้แล้ว อ้า ได้แต่โดนนะบ่นางนี่
หาก็แล้วขึ้น
เฮ็ดแต่ อืม ท่านได้ใช้การใช้งานซัก
เลย
อ้าเต้อเนาะ เอาบัดนี้ขยันอันว่า
ลงน้ำ
หยุ่มล่ำมา <laughs>
เลย
เอ้อเป็นจังไดความรู้สึก
ดีใจ
ดีใจ
เลย
อ่าเพราะว่าเราก็ได้ห้องน้ำเป็นส่วนตัวแล้วเนาะ
เลย
สิบ่ได้แล่นไปไกล
เลย
อ่า ได้ห้องน้ำแล้วแล้วก็ได้หยังอีกค่ะนั่นมานี่
ได้เสาได้บล็อก เสาเฮือน
ฮะ สะเฮือนได้แล้ว
เลย
ป้าไปไปคุยบนไม้ซะโอ้ ถือว่าข่าวดี อ่าสิปลุกอยู่หน้าหรืออยู่เฮือน
อยู่หน้าอยู่เฮือนที่ดินบนพูนแคมทางมันเลย
อืม เดี๋ยวสิปลุกเดือนนี้บ่
ยังบ่ฮู้
เอ่อ
งบยังบ่ทันได้มี
เพราะว่าหากแต่ว่าเสาน่ะมาแล้ว
เลยเก้าเก้าต้น แล้วก็หามีบล็อกห้าร้อยก้อน
อืม โอ้ เออถือว่าข่าวดีครั้งยิ่งใหญ่ได้เนาะ
เลย
ถือว่าข่าวดีเข้ามาแล้วคิดว่าจะสิปลุกอยู่นะ บ่เนาะ ปลุกอยู่บ่แบบว่าพุ่นแคมทางพุ่นเนาะ
เลย
แม่นเพราะว่าแคมทางกะ มันคักแล้วเนาะเพราะว่ามันใกล้แน่ ทางนี้นี่มันไกล
เลย เลย
มันไกลทางไกลหมู่เนาะ
เลย
เวลาเราสิไปเมื่อบ้านบ่มีงานมีงานกะ ต้องไล่ย่างเมื่อ
เลย
มื้อนี้ย่างแล้วบ่มื้อนี้
ยัง
ยัง
เลยบ่ไปยัง
<laughs>
บ่ได้มา
เออแต่เก่านี่เมื่อคุมื้อบ่
บ่ เมื่อเมื่อสากโทรศัพท์ค่ะเมื่อก็แบตหมดแล้วก็เมื่อ
เออแต่พอฝากน้ำอ่าไฟนี่บ่ได้
โดยโทรศัพท์มันอยากตายไวค่ะ สากอยู่
แม่นเพราะว่าแบบว่ามันแล่นบ่สะดวกเนาะ
เลย
ไฟมันแล่นบ่สะดวก ก็เลยนั่นอ๋อ อันนี้มันเดือได้ส่วนไว้บ่บัดนี้
โดยส่วนสิทงไว้ไป
เออ
เรียนอยู่พุทธ
ไปเมียนเฮ็ดเฮือนต่อเนาะ
โดย
อืมดีใจน้ำน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ว่า
โดย
อ่าห้องน้ำก็แล้วแล้วแล้วก็หาก็ไล่เสา แล้วก็ได้ดินบล็อก
โดย
ถือว่าพังเบิ่งงบเนาะ
โดย
ถ้าว่างบมาอั่น อีกก็แม่นสิได้ปลูกเดือนนี้
โดย
ก็พังไปเรื่อยๆ อ่า บ่ได้เข้ามาโดนสมควรได้จักว่าได้เดือนนึงแล้วจักเนาะ
บ่ฮอด
บ่ฮอดบ่
โดย
เอ้ยว่าจักว่าได้เดือนนึงแล้วจัก <laughs> บ่ค่อยสิได้มาบ่สบายแน่เนาะแบบว่า
เฮากัน ยังเป็นหวัดกินมะม่วงแป๊บเดี๋ยวโดนมะม่วงส่วนน้อย
อืม
ยังเป็นอยู่
แม่นเอ้ยมาเพราะหันเห็นเพิ่นเก็บอยู่หั่น
เลย
คิดว่าสิคิดว่าสิซื้อมาอยู่โลดบ่เอาว่ะถ้าว่าหมากหมูปกตินี่สิเอาอยู่ อันนี้หมากหมูสวนอ้อย
บัดมากินมันเป็นมาทุกคนมันพ่อแม่เฮาก็เป็นไข้มันครับพ่อตุ้นแม่ย่าก็เป็นไข้มัน
อืม เออกินหมากหมูนะ
เฮาก็เป็นไข้เออ
บ่มันมันหมากหมูสวนอ้อยนี่มันอยากมียาเนาะเพราะว่ายาสวนอ้อย
โดย
แต่ว่าส่วนหลายแถวนี้เพิ่นมีแต่ปลูกอันอยู่สวนอ้อยบ่
โดย บ่หากระปลูกหากระปลูกอยู่สวนอ้อยแต่ก่อนเพิ่นก็ปลูกปลูกธรรมชาติซะใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวนี้เพิ่นมีสวนอ้อยเพิ่นก็ปลูกแต่สวนอ้อยแล้ว
เออมาเมื่อกี้นี่เห็นอยู่เพิ่นกำลังเก็บแถวนะเพิ่นกำลังเก็บใส่รถ
เลย
เพิ่นว่าเอาบ่เพิ่นว่าบ่บ่เอาว่ะ
<laughs>
คิดว่ามันถ้าหมากหมูสวนอ้อยมันก็จักน่ะเป็นอะไรเนาะแบบหวานเจ้นเนาะ
โดย
ถ้าหมากหมูเราปลูกเองแบบ
มะม่วงเราปลูกเองปลูกธรรมชาติเด้
แบบหนึ่งได้ อืม
ถ้ามะม่วงน่ะเบิ่งเขาเจ้าปลูกปลูกปะแล้วก็เจ้าบ่ได้รดเด้มันกินน้ำผุย
แม่น แบบว่าบ่ได้รดหากบ่เหี่ยวเนาะจะว่าบ่
เลย
ก็ว่า <laughs>
มันมะม่วงปลูกธรรมชาติมันรดมื้อหนึ่งสองมื้อเฮ็ดให้มันเหี่ยวมันตายเบิด
เอ้ยก็ว่าแบบนี้แหละเรามันจั่งอันแบบว่าเรามากินแล้วแหบคอแล้วเนาะทำให้เราแบบว่ารู้สึกต่างด้วยใด
เลย
ซาอั่นทางบ้านนี่ถ้าว่าหมากหมูธรรมชาติเรากินก็สิแบบหนึ่งถ้าหมากหมูนี่ก็โอ้ยแบบหนึ่งแล้วแหละ
เลย
แต่ว่าส่วนหลายนี่มาทางนี้นี่มันอยากหมู่สวนอ้อยเนาะเพราะว่ามีสวนอ้อยหลาย
เลย อืมสวนอ้อยหลายแล้ว
อ้อยนี่เพิ่นตัดน่ะบ่แถวนี้
ตัด
อืมรถตัดบ่
คน
คนคือว่าไวแท้
หลายคน
เนาะ เอ
มื้อ
อ
ทางนั้นได้สองมื้อเลยตัดตัด
เออ ถือว่าไวสมควรเนาะ
เออหลายคน
อืมๆ
มัดพันห้า
มัดหนึ่งพันห้า
เออ
เจ้าก็ไปตัดอยู่บ่
แม่ไปมื้อละเทื่อนึง
เออยังคือเห็นนั่นผักปลูกแล้วเบิดแล้วบ่ผัก
เออ
หดแล้วมื้อนี้
ปลูกแล้วมันตายเบิดบ่รู้ว่ามันเป็นหยังตายเบิดมันมีแมงทางก้นมันมีแมงเจาะกิน
เอ้า เจ้าว่า อืมยันว่าผักเค็ม
มันอยู่ใกล้ห่มไม้ใกล้บ้งโพดเฮาอะ
อืมพาไปเบิ่งนี่พาไปเบิ่งพี่น้องเนาะไปเบิ่งสวนผักสวนหญ้าเพิ่นก่อนเพราะว่า
นู่นน่ะ
บ่ได้มาแต่หึงป้า
เข้ม
เออเมื่อก่อนว่าสิเอาในผักบงมาให้โดดบ่ได้มาจักเทื่อเออ เลยเลยเอาเลย น้องน้อยกินข้าวแล้วมื้อนี้ อ้าเตอคือมากินสวยแท้ ยังบ่อยาก อ้ามามันนี่จนว่าอะไรอันแปรนี่เนาะ ขังเบิดเรียบร้อยอ้าผักอันนี้ งามแท้นี่ ใส่ซั่วเขียดซั่วไก่
ผักกาดแต่มันเป็นบง
อ่าผักกาด อืมมันคือตายแบบนี้เนาะ
แต่ก่อนว่า
อ่า มื้อนี้ยังบ่ได้ฮดได้มื้อนี้นะบ่ ฮดแต่ข้างนี้
เปิดไปทางนี้
อืม
หมดทุกวันนี้ ก็สิบ่ฮด
มักถั่วมันก็บ่ขึ้นบ่
ก็ห้าสิบฮดนี่
มันเป็นอะไร
มันมีบ้งอยู่เลยแต่
มันไอ้น่ะเนาะมันตายแบบนี้เนาะ
นี่บ้งเลย มีได้บ้ง
อืม
แต่ก่อนงามเลยนะ
บ่งด้านโค
โดย แต่ก่อนมันขึ้นชุบลุบอยู่แถว
อ๋อแม่นเบิดบ่มันตายเนี่ย
โดยแม่นนั่นแหละ
ป้าตกพี่น้อยเนาะ
ปลูกมักแตงแล้วค่ะจะได้กินอยู่นี่
ลองหมักแตง
โดย
แต่หมักถั่วนี่บ่ได้แล้วเนาะ
โดย
ป้าตกมันมันใกล้กกไม้กกตอกบ่เนาะ
โดย มันบ้งบ้งลาย
อืมแบบบ่งลั่นโคเลย
โดย
แบบกับอีกอย่างเขาปลูกอ่า อันเจ้าปลูกนี่เจ้าบ่ได้เอาปุ๋ยลานห้องพืชบ่
บ่
อืม พอได้ยินเพิ่นว่าเขาเอาปุ๋ยลานนี่อ่ามีน้อยๆปุ๋ยลานเด้
โดย
ห้องพื้นแล้วก็แมงไม้สิบ่ แมงไม้สิบ่ตอม
โดย
เพิ่นว่า
นี่ก็ผูก ฮะ
เนาะ
นี่ก็บ่เป็นซ้ำ
เออเห็นน่ะ
หากมันทำบ่โป่งซ้ำ
เออพุ่นล่ะ ตายมีแต่บง แบบมันใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ดันไปเนาะ
โดยฮะมันจะมีหากพอดี
อืม เริ่มสิตายแล้วน้องน้อยเอ้ย
โดย ถูแม่ง
อืม
มีแต่บ่งแต่แม่ง กินมัน
เอารอกินหมักแตงบัดนี้ <laughs>
แม่งกับผ้าตัวใหญ่คือเราไม่ได้กิน
รอหมักแตงว่ามันสินั่นหรือบ่ อ่าผักกาดกะบ่ฮดเรื่อยไปจักอันนี้
โคตรแต่ว่ามันคือว่าใบไม้หรือว่า คือว่ามันเป็นน้ำดินแบบ
เป็นน้ำดินไหนก็มีได้
ผักอันอื่นเกิดบ่เห็นที่ว่าค่ะ เป็นน้ำดิน
เนาะบัดบัดผักอันนี้ได้สะ
คือว่า
บัดผักบกมันคืองามอยู่สะ ผักหอมนี่ก็ว่าธรรมดาอยู่
มักแตงก็คือว่าอันนั้น
อืมบัดหมักแตงเนี่ยมันคือขึ้นงามแท้สะ อ่า
มันเป็นน้ำ
บัดผักกาดกับอันว่า หมักถั่วนี่เนาะ
อืม
ผักกาดกะพวก มีแต่ใบไม้นำ
ใบไม้ร่น
อืม ใบไม้หล่นใส่
เย็บมือ
โอ้
เก็บนี่ นี่มันตายย่อลงย่อลงหรือว่ามันแดดแห้งหมดวะเท่ากัน
บ่ เจ้าหดพักช่วงมันแดดเจ้าบ่
แม่น
เจ้าหดเวลาอะไร
เจ็ดแปดโมง
อืม หดตอนแรงเอาไหม
แล้วก็
ตอนตอนเช้าก็แต่เช้า
มันเป็นโบง
บ่งกินใบมัน เพราะว่าเฮาก็ปลูกธรรมชาติบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเด้
ใส่ดอกขี้งัว
เออ
ขี้งัว
ผักกับผักกาดตดซ้ำจัก
โดย
เนาะ อ้าผักบุ้งเรา ที่โพดอันนี้
แม่น มีแต่สิปลูกหมักแตงแล้วซื้อหมักแตงมาปลูกอ่ะ เอาอันนั้น หมักแตงงามหมักแตง
มีเลย ในมันมีแหละ
เลย
ยังบ่มี
เลย
บ่แม่นว่านั่นเอื้อยเตรียมไว้น่ะในผักบุ้งแล้วก็หมักแตง แล้วก็ในผักกาด
เลย เลย
แต่กี้ขะมานี่จนลืม อ้าวตะกี้มื้อ ว่าสิมาให้เนาะแต่ว่า บ่ได้มานะบ่มีเวลา
เลย
ถ้าว่ามีมาอีกวันนี้สิได้เอามาให้พี่น้องเนาะมาอีกบัดหน้าบ่แม่นบัดนี้เด้
เลย
เพราะว่า มันมามื้อนี้บัดมาฮอดทางอ้า
ลืม
ลืมอีกแล้วว่าของแนวเฮาบ่ได้มาหาน้องน้อยแต่โดนได้
เลยโอ้ยเฮ็ดแข็งก็เลยคือสิบ่มีชีวิตชีวา
บ่มีคนยอด
ฮะ
ชะอัน มันช้ำนี่แหละมีแต่เจ้าลกๆแล้วขึ้นขั้นส้มโลดช้ำนี่นะ
เลย
ปะไปเนาะเฮาสิบ่ได้กิน
บ่แต่ก่อนทางงามเลย
อันนี้นะ
งามเลย
เออ
งามเลยบัดนี้พ่อมาเป็น ช่วงวันแดดๆนี่แล้วมันยุบไปนี่มัน
อืม
ตายแล้วโคตรกับขี้ข้านมันโคตรโคตรก็บ่ได้กิน
<laughs> ข้าโทษโทษไปซังอีก
โคตรสมัครแตงนะสิปลูกมักแตงแล้วบัดนะปลูกอะ
อืม ปลูกเอามักแตงให้มันงามกะ
เลย
เนาะ
เลย
ปลูกปลูกอะไรต้นนี่ปลูกแต่โดนบ่นี่
เลย
อ่า
แต่ยังทันได้เห็นที่ไหน
อืม แล้วปลูก
วันนี้คือนะ
มาบัดนี้ครบเบิดทุกอย่างบัดนี้เนาะ
อืม
เพราะว่ามีน้ำก๊อกใกล้แล้ว ก็เลยมีเครื่องปลูกของผังใกล้ เสียอย่างหนึงพี่น้องเนาะปลูกปลูกมันก็ตัวได้ตัวบ่ได้แน่
เลย
บางอันก็ได้คือว่าผักกาดนี่ปลูกใหญ่มาสักหน่อยสิกาสีนั่นน่ะบัดยุบลงแบบนี้แหละ บ่ฮู้สาเหตุเป็นญ้อนหยัง
เลยมัน
ว่าน้ำเค็มหักตัวอื่นได้ซะเนาะ
มันต้นไม้ใกล้ๆเป็นภาษา
อ่ะ
มันเป็นน้ำแล้วก็อยู่ใกล้อันนี้แม่นบ่
โอ้ยบัดบัดกกนั่นได้ซะกกหมักแตงได้ซะแฮงใกล้แล้วว่า
เนาะ
<laughs> เป็นน้ำดินผ้าอากาศใบไม้เวทนั้นเถื่อกระบงเด้เจาะอันเจ้าเบิ่งด้นตามยอดมันน่ะ เออเบิ่งได้มันกินน่ะจนจำยอด
จะมาคือ ปลูกปลูกมีแต่บง
อืม อันนี้แหละที่ทำให้มันตายนะ มันย่อลงนะมีแต่มีแต่เจ้านี่ทอนนะร่นซ้ำนี่นะกกหลายมันงามแต่ทอนทอนไปไปขั้นสมแล้ว
แม่น โดย
ถ้าแบบนี้นะบ่ได้นี่ตายเบิดนี่
ฮะ
เออโอ้ บ่เป็นตากินเลย
บ่มีชีวิตบ่มีชีวา
เพราะว่า บงได้เข่าเลยเด้
โดย
บงนี่นะเมงนี่เมงนี่จะ
โดย
นี่ มันได้เข่าแล้วก็เอาเลยบาดนี้
เฮ็ดแล้วก็เด้อ
แข็งแกรกอยู่นะติ
แม่นแหละ
แบบว่าเฮาอันนั่นน่ะ ที่แท้ก็ซุ่มอยู่ได้นี่
โดย
เพราะว่า มันบ่แม่นสิว่าเหี่ยวแบบว่ามีอันนั่นเนาะ
โดย
โอ้ยนะตั้งกินยอดมันนี่ได้น้อยนะ นะ นี่พี่น้อย บงเนาะ
อืม
บ่พอสิได้กิน
มีแต่กินยอดมัน
มีแต่แบบดุนนะเด็ดยอดเลย
แบบบ่มีชีวิตชีวาเลยเนาะ
<laughs> แต่ละมื้อนี่เฮ็ดเวียกหยังนะ
โคตรหม้อ
โคหลงโมเป็นได้หมองโมน่ะ
งาก็เป็นซะนี้
เอ้า ขึ้นลานเป็นแท้
บ่ฮู้นะ
ตอนนั้นคือว่าอันนั่นแล้ว ตอนคือว่าตอนนั้นอากาศมันอย่างหนาวเนาะ
โดย
เออมันหัก
มาหาก็แตกเครือยาวก็หาก็ยาวคัน
เออ
หาก็เริ่มมา
หากระจอมากบ่
โดยแม่นเลย
อืม
หาก็จอมา
ไม่ว่า ยังบ่ได้ซ้ำกับปั้นมันยังซ้ำติ
มา
เออ
โอ้ย
หากก็เริ่มจอ มันสิขายประมาณเดือนห้าพุ่นจังเนาะ
เจ้าบ่น่าสิบกปะเอาไปจัก
บ่ว่า
น้าบ่สิบก
เออแต่เก้ากุ้มอยู่บ่นำนี่
แตะก่อนคุ้ม
อืมเอ้าปีนี้ส่งสีอันกุ้มแท้เพราะว่าฝนหากะ ฝนตกลีลาเลยปีนี้
เลย
ก็สิว่าสิบ่กุ้มเนาะ
น้ำมันยังบ่ได้หลายเลยเนาะ
จักว่า ปลูกหลายกว่าเก่าจัก
โอ้
<laughs>
แต่ก่อนน่ะสามให้สี่ให้
เออ
เดี๋ยวนี้สองให้
ยันว่าปลูกหลาปลูกหยัง เอาเอาสหายน้องเพิ่นไปหากินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าท่านได้กินข้าวแล้วยังกินได้บ่นี่
ต้มมี
อืมเอาให้น้องเพิ่นหากินข้าวกินน้ำก่อนเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะโดยเอาสบายดีเด้อ
สวัสดี
อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้มาดินโอลมนำทางน้องน้อยเพิ่นผู้ส่วนน้องโมเพิ่นก็เนาะ อ่า ยังบ่เป็นมะเพิ่นว่า พอดีแล้วขายล่ะมันจังกันว่าได้ขายดี โดยเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเราสบายดีเด้อ